สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 20 เมษายน 2022 นะครับ ให้เราได้มีโอกาสใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าเหมือนเช่นเคยทุกวันนะครับพระพรจากมานาประจำวันเป็นการนำตอนพระคัมภีร์จากคู่มือเฝ้าเดี่ยว มานาประจำวัน มาอ่านด้วยกันแล้วก็ใช้คำถามง่ายๆ4ข้อเพื่อคิดแล้วก็บันทึก พระพรที่เราได้รับนะครับแล้วก็มาแบ่งปันกัน ถ้าพี่น้องมี สิ่งที่ได้รับนะครับจากการเฝ้าเดี่ยวอย่าลืมที่จะมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้คู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันในยอห์นบทที่ 21 นะครับ ที่เป็นช่วงท้ายของภารกิจของพระเยซูนะครับก่อนที่พระเยซูจะถูกรับขึ้นไป เรามาอ่านดูด้วยกันนะครับยอห์นบทที่ 21 ข้อ 15 ถึงข้อ 19 เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ เขาทูลพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย เจ้ารักเราหรือเขาทูลตอบพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ทรงตรัสกับเขาว่าจงดูแลแกะของเราเถิด พระองค์ทรงตรัสกับเขาครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย เจ้ารักเราหรือเปโตรก็เป็นทุกข์ใจที่พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าเจ้ารักเราหรือ เขาจึงทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิด เราบอกความจริงกับเจ้าว่าเมื่อเจ้ายังหนุ่ม เจ้าคาดเอวของเจ้าเองและเดินไปไหนๆตามที่เจ้าปรารถนา แต่เมื่อเจ้าแก่แล้วเจ้าจะเหยียดมือของเจ้าออก และคนอื่นจะคาดเอวเจ้าและพาเจ้าไปที่ที่เจ้าไม่ปรารถนาจะไป ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้น เพื่อแสดงว่าเปโตรจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการตายอย่างไร ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงสั่งเปโตรว่า จงตามเรามาเถิด ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการรื้อฟื้น สาวกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเปโตรจนเขากลับมาเข้มแข็ง ในการรับใช้พระเจ้านะครับจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราใช้เวลากับตอนนี้ด้วยกันนะครับถ้าพี่น้อง ฟังแล้วยังเหมือนผ่านไปอย่างรวดเร็วไม่กี่นาทีพี่น้องลองใช้เวลาหยุดสักครู่หนึ่งนะครับ และอ่านทวนยอห์นบทที่ 21 ข้อ 15 ถึงข้อ 19 อีกสัก 2-3 รอบนะครับ มาใช้คำถาม 4 คำถามนี้คิดไปด้วยกันนะครับคำถามข้อแรกคือ จากพระคัมภีร์วันนี้ มีข้อไหนบ้างที่แตะใจเราหรือเป็นข้อที่เราประทับใจนะครับมีข้อความไหน มีวลีไหนบ้างไหมที่แตะใจเรานะครับในวันนี้ หรือเช่นเดียวกันนะครับมีข้อไหนไหมที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม เช่นนะครับตอนนี้ มีคนถามประจำนะครับว่าทำไมถึงต้อง เรียกถามเปโตรถึง3ครั้ง ก็มีคนอธิบายใช่ไหมครับบอกว่าเพราะว่าเปโตรปฏิเสธพระเยซู3ครั้ง เลยต้องรื้อฟื้นด้วยการถาม3ครั้งหรือบางคนบอกว่า3ครั้งนี้ เป็นกลุ่มคนละกลุ่มหมดเลยลูกแกะใช่ไหมครับ แกะแล้วก็จงเลี้ยงแกะของเราเถิดแล้วเป็นแกะต่างชนิดหรือการดูแลคนละแบบ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ สำหรับผมนะครับวันนี้สิ่งที่ประทับใจคือ ผมคิดถึงแกะนะครับ ว่า แกะเนี่ยเป็นสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยง แต่มันก็มีลูกมีหลานของมันเองเช่นเดียวกันนะครับผู้เลี้ยงมีบทบาทสำคัญ แต่แกะเองก็ มีส่วนช่วยอยู่กันเป็นฝูงและปกป้องกันและกันใช่ไหมครับ สำหรับผมนะครับขอบคุณพระเจ้าที่คิดถึงพระคำ จาก เปโตรเหมือนกันนะครับที่บันทึกไว้และเปโตรเรียกพระเยซูว่าเป็นหัวหน้าผู้เลี้ยง และเปโตรเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เลี้ยงเห็นไหมครับ ผมได้เห็นนะว่าเรา อยู่ด้วยกันเป็นฝูงแกะใช่ไหมครับ และบางคนมีหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้แยกแยะกันนะครับผมไม่อยากให้แยกชั้นประเภทว่า มีคนที่เป็นแกะอย่างเดียวและคนที่เป็นผู้เลี้ยงอย่างเดียว เราอย่ากลัวการเป็นผู้เลี้ยงนะครับถ้าเราได้ดูแลจิตวิญญาณสักหนึ่งคนดูแลคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราช่วยกันดูแลกันและกัน เราอาจจะไม่สามารถปกป้องจากสัตว์ร้ายเราอาจจะไม่รู้เหมือน คำสอนแปลกปลอมหลายอย่างแต่นั่นไม่เป็นไรนะครับนั่นเป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลของผู้รับใช้พระเจ้าที่จะคอยปกป้องใช่ไหมครับ แต่ให้เราคิดนะครับว่า เราจะเป็นพ่อแกะแม่แกะที่ดูแลลูกแกะได้ไหม หรือที่ช่วยให้แกะตัวเล็กๆแกะที่บอบบางได้เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง แน่นอนว่าเรามีหัวหน้าผู้เลี้ยงอย่างพระเยซู แล้วก็มีคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นศิษยาภิบาลที่ดูแลแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่า แกะที่เหลือก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเราก็เลี้ยงดูกันและกันดูแลกันและกันปกป้องกันและกันด้วยเช่นเดียวกัน อีกอย่างที่เป็นคำถามนะครับสำหรับผมเองในวันนี้สิ่งที่ได้รับคือ เปโตรถูกถามถึง3ครั้งว่าเขารักพระเยซูหรือเปล่า และพระเยซูคาดหวังนะครับและเรียกเมื่อเขาบอกว่าเขารักพระองค์ วันนี้เราแสดงความรักที่มีต่อพระเยซูอย่างไร มีอะไรบ้างที่เราทำเพื่อแสดงออกว่าเรารักพระองค์ และพระองค์สำคัญในชีวิตของเรา อย่างน้อยใช่ไหมครับมีอยู่2อย่างคือดูแลงานของพระองค์ดูแลคนของพระองค์ ลูกแกะของพระองค์แกะของพระองค์ และก็แกะของพระองค์ มีอย่างที่เราทำได้นะครับคือปลาย ข้อที่19นี้ที่พระเยซูเรียกเขา คือจงตามเรามาเถิด แสดงว่าในการเลี้ยงดูนะครับคน เราไม่ได้เลี้ยงลำพังนะครับเรากำลังทำตาม แบบอย่างของพระเยซูที่จะทรงนำเรา วันนี้เราจะแสดงความรักที่เรามีต่อพระเยซู โดยการดูแล พี่น้องดูแลงานของพระเจ้ามาติดตามพระองค์ได้ไหมนะครับ พี่น้องมีข้อประทับใจข้อไหน มีข้อไหนที่อยากจะสอบถามหรือเป็นข้อสงสัยสามารถมาแบ่งปันหรือสอบถามมาได้นะครับ คำถามข้อที่2คือ จากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง ผมย้ำประจำนะครับว่า ในโลกปัจจุบันที่มีความคิดของมนุษย์เยอะแยะมาก มีการตีความ108มีการสรุปความเอาเองแล้วมีการบอกว่าพระเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เรารู้อย่างแน่ชัดนะครับว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ที่พระเจ้าประทานคือพระคัมภีร์ที่เราอ่านทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อเราเห็นพระเยซูในพระคัมภีร์ ดังนั้นวันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างแน่ชัดนะครับว่า พระเยซูทรงห่วงใยเปโตร ไม่ได้ปล่อยปละละเลยไปนะครับแต่เรียกให้เขามีส่วนร่วมในงานรับใช้ และสิ่งที่ผมเห็นนะครับคือ พระเยซู จริงๆแล้วรู้จักเปโตรอย่างดีนะครับ รู้จักใจเรา รู้อยากจากตัวเรานะครับ ดังนั้นเมื่อเวลาพระเยซูถาม หรือพระเจ้าถามเราลองกลับไปย้อนอ่านดูได้นะครับไม่ว่าถาม คาอินใช่ไหมว่าอาเบลไปไหน ไม่ว่าถามโมเสสใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะไปที่อียิปต์ พระเจ้าไม่ได้ต้องการคำตอบจากเรานะครับ พระเจ้าไม่ได้ ขาดสติปัญญาหรือความรู้ในเรื่องอะไร พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าใจของเราเป็นอย่างไร แต่พระเจ้าต้องการให้เราคิดเกี่ยวกับตัวเราเอง เกี่ยวคำตอบที่เราจะให้กับพระองค์ด้วย และพระเจ้าบอกนะครับว่าถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา เรามีข้ออ้างอะไรที่จะไม่ทำหรือจะไม่ไปตามที่พระเจ้าสั่ง ขอให้เราได้มีสตินะครับเมื่อพระเจ้าถามเรา เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงถามเปโตรในวันนี้ อีกอย่างที่ผมเห็นนะครับและเป็นสิ่งที่ประทับใจด้วยหลังจากที่ผ่านอีสเตอร์มาใช่ไหมครับ คือพระเยซูสำแดงนะครับว่า พระเยซูไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เรียกร้องจากเราฝ่ายเดียวให้เราตามพระองค์ให้เรา ยอมตายเพื่อพระองค์ แต่พระเยซูเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ทั้งหมดแก่เราก่อนนะครับ ชีวิตที่เรามีลมหายใจที่เรามีล้วนมาจากพระเจ้าประทาน ที่สำคัญกว่านั้นนะครับถ้าเราได้เชื่อไว้วางใจในพระเยซู ความรอดที่เรามีความมั่นใจที่เรามีว่าเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วเราจะเป็นอยู่ในพระองค์เราจะกลับคืนมีชีวิตขึ้นใหม่และเป็นชีวิตนิรันดร์ นั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำนะครับ ถ้าชีวิตและความรอดของเราเป็นมาจากพระเจ้า พระองค์ไม่ได้แค่เรียกร้องจากเรา พระองค์มีสิทธิ์นะครับเพราะพระองค์ทรงสละเพื่อเราก่อน เราควรจะตอบแทนพระองค์นะครับเหมือนอย่างที่เปโตรต้องการจะทำ แล้วคำถามข้อที่3นะครับ คือจากวันนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง มีอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ดี มีอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงบ้างในตอนนี้ อย่างหนึ่งที่ทำได้นะครับคือถ้าเราวันนี้เป็นเปโตร และพระเยซูถามเราว่าเรารักพระองค์หรือเปล่า เราจะตอบพระองค์อย่างไรนะครับ ลองคิด คำตอบดีๆนะครับว่าวันนี้เราจะตอบพระองค์อย่างไร และขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับผมเอง ผมขอบคุณพระเจ้าที่เปโตรเนี่ย ที่เหมือนหันหลังหนี ทิ้งพระเยซูแล้วไม่มีหน้าจะพบพระองค์แล้ว แต่เขาไม่ได้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวหรือคิดสั้นแขวนคอตายเหมือนยูดาสใช่ไหมครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เหมือนอย่างเปโตร เรายังมีโอกาสครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่100ครั้งที่1000แน่นอนว่าคนรอบข้างเราอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเราเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ที่เรามีมันจะแตกสลายไปถ้าเรายิ่งทำร้ายกันและกันหรือว่าทำให้คนผิดหวัง แต่มันไม่สายเกินไปที่เราจะกลับตัวกลับใจและตั้งต้นกับพระเจ้าใหม่ ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของเรานะครับที่เราจะไม่หลบหนี และขอให้บาดแผลหรือขอให้ ปัญหาที่เราเคยเจอมันกลายมาเป็นภูมิคุ้มกันให้เราได้รับใช้พระเจ้าอย่างแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างที่2นะครับคือสิ่งที่ประทับใจคือเราต้อง ดูแลกันและกัน นะมาจากหัวใจนะครับ ที่รักพระเจ้าก่อน พระเยซูถามเปโตรใช่ไหมครับว่าเจ้ารักเราหรือ เราไม่มีทางนะครับที่จะทำหน้าที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ดูแลฝูงแกะของพระเจ้า ดูแลลูกแกะของพระองค์ถ้าเราไม่มีหัวใจ รัก พระเจ้าก่อนที่เป็นเจ้าของฝูงแกะนั้น และตามมานะครับขอให้เราพัฒนาหัวใจที่จะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเราเอง รักพี่น้องของเราเหมือนที่เรารักตัวเรา ถ้าเรามองนะครับเหมือนที่พระเยซูเตือนไว้อย่าเป็นคนเลี้ยงแกะที่ใจร้ายเอาแต่แกะมากิน ไม่ดูแลแกะและปล่อยให้มีเหตุร้ายมาถึงแกะเหล่านั้น ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีหัวใจรักแกะด้วยเมื่อเรารักพระเจ้าของเรามากขึ้นนะครับ และอย่างที่3นะครับ คือสิ่งที่พระเยซูพยากรณ์หรือกล่าวไว้ล่วงหน้า ถ้าเราเป็นเปโตรเราจะตอบสนองยังไงนะครับ ว่า ถ้าวันนี้เราติดตามพระเจ้าในอนาคตเราจะเจอ ปัญหา และจนถึงความตายด้วยเรายังจะติดตามพระเจ้าหรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้าที่เปโตรยังติดตามนะครับ ในปัจจุบันมีคนมากมายที่บอกว่าเราจะ รวยขึ้นทางเดียว เราจะ ดีขึ้นทางเดียวเราจะไม่เจอปัญหาใดๆเลย เขาต้องมาอ่านแบบนี้นะครับว่านี่คือชะตากรรมหรือนี่คือสิ่งที่พระเยซู พยากรณ์ไว้เกี่ยวกับเปโตร แต่พระเยซูยังท้าทายด้วยว่า จงตามเรามาเถิด ถ้าเราติดตามพระเยซูเพียงเพื่อสิ่งดีๆเท่านั้นนะครับ พระเยซูจะมีค่าอะไร ขอให้เราได้นับว่าเป็นเกียรติของเรานะครับที่เผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก อย่าได้เข้าใจความรู้สึกของพระเยซูที่เป็นหัวหน้าผู้เลี้ยงแบบเรา ขอให้เราตายต่อตัวเองทุกวันแบกกางเขนและเดินตามพระองค์นะครับ ในวันศุกร์ประเสริฐ เราที่คริสตจักรไทยชนะได้ทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมครับคิดถึงความตั้งใจ ที่เราจะ รักษาไว้จนถึงวันเพนเทคอสต์นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราในการเดินติดตามพระองค์ทีละก้าว แล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นที่เราตั้งใจไว้สำเร็จนะครับ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ มีโอกาสที่สองเสมอสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ในพระเยซู ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีความกล้า ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจหรือด้วยความสามารถของเราเอง แต่ความกล้าที่จะมาพบกับพระเยซู ที่จะขอโทษพระเยซูที่จะตั้งต้นใหม่กับพระเยซู และขอพระเจ้ารื้อฟื้นเราใหม่ด้วยไม่ว่าสิ่งใดที่เราทำผิดพลาดไป พระเจ้าให้วันนี้เราได้รักพระองค์มากขึ้นเพื่อที่เราจะรัก ฝูงแกะของพระองค์ประชากรของพระองค์และให้เราทำงานของพระองค์ได้อย่างเต็มที่ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ท้อแท้ใจแม้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะต้องเจอความยากลำบากหรือแม้แต่ความตายก็ตาม ขอพระเจ้าประทานความกล้าแก่เราให้เผชิญสิ่งเหล่านั้นได้เมื่อถึงเวลา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับ อย่าลืมวันนี้ที่จะใช้เวลากับพระเจ้านะครับแล้วก็คิดใคร่ครวญไตร่ตรองเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับ สวัสดีครับ